เอ๊ะนี่
เจ็ดบ่ เอ้า
สบายดี
โดย สบายดีเด้อ พอเท่าไหร่ แม่นบ่
แม่ค้าติ แม่ค้าเริ่มบ่ไหว
281 ลบ 300 เท่า 19,000 ถืกอยู่บ่
คือหลายแท้ 19,000
เกินจ้ะ
เนาะ เกินจ้ะนี่
เกินก็คืนมา
ถ้าได้บ่ อันนำถุงยางเจ้านะไว้ได้ ได้ไม่อ้วนได้ต้องรุ่นหนึ่งเลยบ่ ไม่ใช่สิขะปัวแท้
ใช่ มันใช่
อันนี้คือสิซื้อติดรถไว้ได้เนาะ ตาม
อันนี้ซื้อไปให้น้องอยู่พุ้น
เจน เจน จ๊ะเอ๋ ปะ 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 อย่าไปเอาเบียร์ดิ เบียร์แตกดิ ปะ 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 เอา เร็ว ไปเร็ว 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 เร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว เร็ว ไปเร็ว เอาไปเร็ว ไปตู้ว่าไปเร็ว เร็ว <laughs> ไปแล้ว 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 มาเถอะน้องเจนนี่ ซื้อยังหลายแท้นี่
เจ็ดบ่ เอ้า
สบายดี
โดย สบายดีเด้อ พอเท่าไหร่ แม่นบ่
แม่ค้าติ แม่ค้าเริ่มบ่ไหว
281 ลบ 300 เท่า 19,000 ถืกอยู่บ่
คือหลายแท้ 19,000
เกินจ้ะ
เนาะ เกินจ้ะนี่
เกินก็คืนมา
ถ้าได้บ่ อันนำถุงยางเจ้านะไว้ได้ ได้ไม่อ้วนได้ต้องรุ่นหนึ่งเลยบ่ ไม่ใช่สิขะปัวแท้
ใช่ มันใช่
อันนี้คือสิซื้อติดรถไว้ได้เนาะ ตาม
อันนี้ซื้อไปให้น้องอยู่พุ้น
ได้คือแล้ว
อยู่บ้านไปว่านนี่ เฮ็ดใหม่
โอ้
เลยบ้านนาแพกขึ้นไปตึก
เลยบ้านนาแพกไปอีก โดย ที่เจ้าเอาลงนั่นบ่
แม่เขาลงเมื่อวานนี่แหละ
โดย โดย ได้จักมื้อสิตามไปนำหลัง
โดย โดย
ไปสายจวดบัดนี้ พ่อน้องพิงมาเฮือนดี เพิ่น
เอา มีคนตายอีกบ่
แม่น เมียตูบูเด้ เสียเมื่อวานนี่
โอ้ เมียตาบูหั่นบ่
แม่น
เออ เว้าง่ายๆ
เมียตาบู เมียตาบูแก๊ดเพิ่นเอิ้นเนาะ ว่าเฮาเอิ้นว่าตาบูแก๊ดน่ะ เพิ่นฮู้บ้านเนาะ เราเสียวานปงมื้อนี้ เลยมากินทานนำลาว
โดย โดย
มีทั้งบุญ มีทั้งดอง มีทั้งเฮือนพี่ตาย ครบ
มันอยากเป็นนั่นนี่เหรอ
แม่น ครบสามงานเลยบัดนี้
ถ้าเฮ็ดดองแล้วมันอยากมีคนตาย
บุญ บุญนะ
ถ้าเฮ็ดบุญนะ
เฮ็ดบุญนะ มีรถเฮ็ดบุญนะ
แต่มันเป็นอะไรเนาะ
โดย ไปสายเดียวบ่ หรือว่าไปสู่ หมู่อยู่น่ะ
เดียว เดียวหลายมื้อแล้ว
อ๋อ
ไปผู้เดียว
พอบิวค่อนกลุ่มกลุ่มไป แต่เช้าไปชวนกันอยู่ทางแวะพอ
เออ ว่าแต่ก็มีอยู่ มีหมู่อยู่ พวกอยู่โรงเรียนอยู่ คันว่าเขาสิไปนำหมู่
โดย โดย
แก้วหั่นแหละ ไปนำกัน
โดย
ไป ไปป้าเด้อ
โดย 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 สบายดีเนาะ
อันอยู่บ่ น้องนั่นอยู่บ่ น้องดำนะ
ข่อยไปมื้อเช้านี่บ่อยู่ จักได้เราสิมา เราไปกินซี้นงัวว่ะ ไปกินซี้นงัวอยู่บ้านน้องสายไหม
เออ
<laughs> แปลว่าเพิ่นจัดงานในบ้าน แบบงานแต่ละปีนะ งานแต่ละปีเนี่ยเขาเจ้าต้องลบงัวเฮือนละโตสิประมาณนี้นะเพิ่นว่า คู่ปีเพิ่นว่าทุกปีเลย โดย ไป ไป โอเค เจ้านัก ขนมบ่ บ่ ขนมเจ้าบ่แล้วนะ
บ่ บ่ บ่
เอา
ขายได้นะ
บ่ อีว่าเจ้า
เอาแล้วถุงหนึ่งกินนี่
โอ้ ดูว่ามาวางในหน้าเคาน์เตอร์ อย่ามาลืม
ขาย
โดย โดย มาซัน บ่เลิกเจนเอ้ย อยู่ในตู้บ่ อ่ะ แล่นนะ แล่นได้หา ใส่เอาดีนะผู้ <laughs> อยากไปแล้วเอาดีแล้วไป มาไหม ไปจับมาแน่ ไม่ลูกเพิ่นน่ะ ไปแล้วเอาดีบ่ลูก <laughs> เรียบร้อยบาทนี่ เอาดีไปเวียก อ่ะ มา ไปไป เอ้ย <laughs> ไปลูก ไป ไป ไปซื้อหนมไป ไป ไปซื้อหนมไป กลับ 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 ไป กลับ กลับ ไป กลับ กลับ ไป
เข้าในบ่ เข้าใน
ไปเข้าใน ไป กลับ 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 ใส่กลับ กลับเลย เอ๊ะ บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย เอาดิ ไป บ๊ายบาย บ๊ายบาย บูน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย โล เวลคัม
ไปว่า
ไปเลย ตรงให้
ไปเลยติ เฮ้ย จะไปน้ำอาว
ตู้มันดีบ่
ไปน้ำอาว ไป ปลดดุ ปลด เนี่ย หมู่จะเข้า พอเดี๋ยวไปปิด ปะมือนะ ปะ <laughs> บ่ให้ บ่อยากเข้า ปะ ปะ ปะลูก ปะ เอาดีไปเวียกลูก เราไปสบายดี เจ้าสิไปนำเราบ่
ไปสบายดีแต่ยังแบบว่าไปรับไปเลย
<laughs> อย่าลืมซอยป้าได้ไปเส้นเดียวมุ่นมั่งสักยาแม่ป้าได้ด้วยนี่นะ บ่มีใส่แท้ๆ ได้ขาดดิ อย่าเฮ็ด ปลดมือนะ นี่อ่านแล้วแม่อ้วนไหม แทงก้นแม่เจ้าก่อนเบิ่ง อ่ะ แม่อ้วนเอาเลย เฮ้ย แม่ยังไงก็
ให้ ให้
จะว่าหยังก็
ให้ลูกนะ ให้ลูก โอ้ ให้ตอนใด ให้ตอนใด
ให้ให้ลูก ให้ให้
ให้ให้
แม่ใบบ่
ชี้ดู ชี้ดู ชี้ดู
เป็นยังแม่ใบนะ
บ่กินน้ำบ่ มาแม่ให้กินมา
บ่แม่ใบเป็นยังลูกเช่าขายแล้วลูกแม่เป็นโตบ่
เปลี่ยนกัน
ເອົາ ໃຈເຢັນນະ.
ກິນຢາແລ້ວ ເຢັນໄປຮ້ານ ໄປຊື້ເສື້ອຜ້າ.
ຊື້ເສື້ອຜ້າຫັ້ນໃດ?
ອ້າວ ເພິ່ນຈະໄປດອງມື້ອື່ນ.
ດອງເຮີ້ຍ.
ອ້າວ ດອງສາວໂພໄຊເລີຍ.
ລົງທຶນໄປຊື້ເສື້ອຜ້າໃໝ່. ຕາຍແລ້ວ ຫາງານທີ່ບໍ່ໄດ້ຫາຊຸດພຸ້ນບໍ?
ໂອ້ຍ
ຄືບໍ່ມີຮ້ານເຊົ່າເນາະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ເອົາໄດ້ເຊົ່າ ເຊົ່າຊຸດໜຶ່ງ 4-5 ແສນເນາະ ຊື້ມາແລ້ວລະ ລົງທຶນ 4-5 ແສນນະ.
4-5 ແສນພໍເລີຍ.
ເອີ
ປະມານນັ້ນແຫຼະ.
ແສນຫ້ານະ.
ໃຜເວົ້າ?
ແລ້ວແຕ່ເສື້ອຜ້າງາມບໍ່ງາມບໍ່.
ຂີ້ຮ້າຍແທ້ເຮັດນີ້.
ແນ່ຈັ່ງໃດ ເມື່ອກີ້ນີ້ກະຖົມຖິ້ມ ແລ້ວວ່າກັນຮ້າຍ ຫວາຍ ມາກໍ່ຫີນນີ້.
ເອົາໂລດ.
ເອີ
ເອົາເລີຍ.
ໄປໃຫ້ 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 ຊີ້ມືດູ.
ໄປ
ກັດນິ້ວເດ້ ກັດຖິ້ມເດ້ນີ້.
ອັນນີ້ພຸງນະ.
ໄປໃຫ້ ໄປໃຫ້ ໄປໃຫ້ອີ່ຫຼ້າ. ເອີ
ໃຜ
ໄປໃຫ້ອີ່ຫຼ້າແມ່ ໄປໃຫ້.
ໃຜ ຢ່າເຮັດ ຢ່າເຮັດແວ່ນປ້ານະ ຢ່າເຮັດແວ່ນຕາກັນຂີ້ຝຸ່ນນີ້.
ໄປໃສ ໄປໃສ?
ມານີ້ລະ. ແປກບໍ່?
ບໍ່ ແປກຢູ່ ໄປພຸ້ນລະມາ ມານີ້.
ອ້າວ ໄປວຽກເນາະ ມື້ນີ້ວ່າງ.
ເອີ ມີກ້ອຍໜັງເດ້ ທຳກ້ອຍໜັງ.
ກິນແລ້ວ ລາບຊີ້ນກິນນີ້ ລາບຊີ້ນໄປງານ.
ກ້ອຍໜັງງົວອ່ອນເລີຍເຮີ້ຍ. ກ້ອຍໜັງງົວອ່ອນຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ລາວ ເອົາມາກ້ອຍຢູ່ນີ້ແລ້ວ.
ກ້ອຍເລີຍ
ກ້ອຍແລ້ວ.
ເອົາແມ່ອ້ວນເດີ ເອົາແມ່ອ້ວນ.
A B C D
ເອົາລະ ໃຫ້ກິນນ້ຳຊຸບນີ້.
ไม่รู้ ฉันไม่ได้กิน. ເຮີ້ຍ
ເກັບມັນດ້ວຍ ฉัນບໍ່ນ້ອງບິວຂຽນນະ.
ຮະ ບໍ່ແມ່ນ.
ນັກຮຽນນັ້ນອີກ ໃຫ້ເອື້ອຍດີໄປສອນໄດ້ຈັກເດືອນວະ?
ເດືອນດຽວນັບໄປ.
ໄດ້ຈັກໂຕ? ໄດ້ຫຼາຍໂຕຢູ່ແຕ່ບໍ່ຮູ້ຕິ?
ໄດ້ຫຼາຍໂຕ.
ໄດ້ຫຼາຍໂຕຢູ່ແຕ່ບໍ່ຮູ້. ມັນກວ່າແຂງມັນນະ. ໂອ້ຍ ຕີນນະ ນຳມຶງນີ້ ຕີນນະ. ແມ່ນບໍ່ ຕີນເດັກນ້ອຍນີ້ ຕີນຜູ້ເຖົ້າລະວະນີ້.
ມີວ່າຈະໄປຫາກິນສົມກ່ອນບໍ່?
ຫງາຍເງືອບໄປໂດະ.
ເວົ້າກິນສົມ.
ເອົາເງິນມາກິນ.
ໃຫ້ເຂົາໂອນເງິນ ໄດ້ເງິນ ເຂົາບໍ່ມີເງິນບັດນີ້.
ເອົາເງິນມາ ຫາກິນນັ້ນນະ ໄປໃຫ້ຈ້າ. ກໍເລີຍໃຫ້ຜົວฉัນເອົາໃຫ້ມັນ. ລືມ.
ໄປສົ່ງເຂົາ ບອກເຂົາວ່າມີເອົາໃຫ້ມັນກ່ອນເດີ.
ຜົວເອົາກ່ອນ ແລ້ວກໍແລ້ວເລີຍ.
ໂອນໄດ້.
ເອີ
ມັນລະງັບ ມັນເຮັດໃໝ່ເນາະ. ຫ້າມໂອນເກີນ 5,000 ເກີນຫ້າ
ຂອງຈ້າກໍຫ້າມເກີນ 5,000.
ຫຶ?
ມື້ໜຶ່ງ.
ມື້ໜຶ່ງຫ້າມເກີນ 5,000.
ໃຫ້ 5,000.
มันบัญชีหยังก็แล้วแต่
บัญชีไทย
บัญชีไทย แต่ธนาคารหยังก็แล้วแต่บ่ กอไก่
ต้าก็บอกอยู่ว่าถ้าผู้ใดสิโอนเงินมาบัญชีไทยนั่น เจ้าถามเฮาก่อนเด้อเอ้ย
อ๋อ
ถ้าก็อันมันให้โอนออกมื้อละ 5,000
สมมุติไทยโอนมาหาเฮาก็คือกัน ลาวโอนไปหาไทยคือกัน
ลาวนี่ ลาวโอนออกบ่ได้ ของไอ้น้อยนี่โอนออกบ่ได้ มันให้มื้อละ 5,000 บอกว่า เอ้า แต่เก่ามันก็เพิ่มวงเงินได้บ่แม่น
แต่เก่านั่นต่ำสุดบ่ให้เกิน 20,000 หรือว่า 50,000 ต่อมื้อ
บ่ เฮาแล้วแต่เฮาเพิ่มเอาตะกี้นะ เฮาเพิ่มวงเงินเอา มื้อหนึ่งเท่าใด มื้อละแสนก็ได้
บ่ 50,000 แต่กี้ข่อยอยู่ใน
วงเงิน
ตอนนั้นนะ
มีแต่ไปเบิกเอาโลดแล้ว
เบิกธนาคารอยู่ไทยติ
เอ้า โอนบ่ได้ก็
เฮ้ย ไปเปิดบัญชีมื้อนั้น เบิ่งเงินในบัญชีโลด
เป็นไง
มีอยู่ 400 <laughs> บ่ บัญชีระงับได้ คิดว่าระงับเงินหลาย แท้จริงลืมจ่ายค่าภาษีเขา
มีอยู่ 400 ติ
มีอยู่ 400 บัดนี้ค่าบัตรนั่น
ของข่อยย่านระงับแล้ว บัญชีข่อยน่ะ
ค่าบัตรนั่น มันบัตรอันบัตรเทมน่ะเบิดอายุมื้อนั้นน่ะ บัตรเทมเบิดอายุ
มันเถิงนั้นเบิดอายุก็เลยล่ะ กับเงิน
บ่เบิดอายุเฮาไปเปลี่ยนก็ได้ 500 บาท ไปเปลี่ยน แต่ว่าเฮาเอาบัตรเฮาไปเปิดแล้วไปยืนยันบัตรหยัง
จักอยู่ไส
บัตรแรงงานน่ะ
จักอยู่ไส
เออ บ่ได้ใช่บ่ บ่มีบัตรแรงงานน่ะ
มีอยู่หั่น ยังอยู่
เอาแต่อันหยัง
มันเบิดอายุ
บัตรประจำตัวไปก็บ่ได้เลย ต้องเอาบัตรแรงงานไป บัตรผ่านแดนนะ พอเฮาไปเปิดอยู่ไทยต้องเอาตัวนั้นเด้ไปยืนยันเด้
บัตร MOU เฮาเด้
แม่น มาดู กอไก่
ยังอยู่ของข่อยน่ะ บัตรนะฮะ อยู่ในกระเป๋า
ขอไข่
กระเป๋าตัวใดต้องหา
A
มีหลาย
B
A A B
เอื้อยเซาแล้วบ่เอื้อยน่ะ
เย้
คือว่าพาไปหาหมอวานนี่ แต่ว่าลงเงินหน้าง่อยๆ ได้บ่นี่ ให้อยากไปนำอันอาเพิ่น
บักหล้าน้อยกูได้ บักหล้าน้อยได้
บักหล้าน้อยบ่นี่นะ
บักหล้าน้อย
บ่แม่นอีหล้าน้อยบ่
บ่แม่นอีหล้าเลย
เออ บ่แม่นอีหล้าบ่นี่
บักหล้าน้อยนี่ บักหล้าครับ แม่นบ่ บักหล้าครับ บักหล้าครับ
ฉีกของเอื้อยบ่ได้ฮะ
ฉีกโลด
มันบ่ได้ติ
ฉีกโลด
เสื้อของน้องพิงกะ อยู่เฮือนน่ะ ให้เขียนน่ะขีดไปเต็มเบิด
บักหล้าครับ
บ่ได้เป็นตลกตัวเล็ก
บักหล้าครับ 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 บักหล้าครับ
ถ้าว่าให้แต้มก็ขีดไปเบิด
นี่ก็แต้มกล้วยบ่ บาทนึง
จักยังบ่ได้เบิ่งกลุ่มเลยนะ ยังบ่ได้เบิ่งกลุ่มลูกเลยบ่นี่ กลุ่มเรียนลูก จักแต้มหยัง
ไปหากินส้มก็ได้
กินส้มใช่ มาหามากินมาพี้ติเนาะ เอามากินพี้ บ่ได้เปิดแอร์อยู่ เปิดแวนอยู่
อีหล่าครับ ก็อยากบ่
คิดว่าเธอไปเฮือนนั่นนั่น เฮือนดีใช่ดอก
ขาดงานหลายมื้อละ
เลยว่าไอ้
ฮอดมื้อ หลายมื้อ มาหา
ไป คิดฮอด คิดฮอดไอ้ป๊อบ ไป คิดฮอดป๊อบ ไปได้ไม่อวดไป ไปอวดไป ไป ไป ไป
คือเมื่อย
มันก็เนี่ยชวนหยอกก็เป็นดีๆ เด้ออ้วนมาเนี่ย <laughs> ตาย ตายบาดนี้ <laughs> อย่าเฮ็ดหมวกป้าน่ะ อย่าเฮ็ด หัวยังยองอยู่นี่
มันบ่ได้ใส่ใจแล้ว เวลาประตูใส่มันยังดึงออกก่อน เฮ็ดหน้าให้ป้าเลย เฮ็ดหน้าให้ป้าเลย เฮ็ดหน้านะ
เฮ็ดให้ได้ เฮ็ดให้นะ เฮ็ดให้ได้ลูก เฮ็ดให้นะ เฮ็ดให้ได้ เฮ็ดให้ได้ เฮ็ดให้ไปได้ มา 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 จอมยุทธ มาหาจอมยุทธเด้อ ป้าลุงเด้อ บัดนี้เด้อ บะ อยากนอนนะไว้ เอานอนได้ไว้ อยากนอนแล้ว อยากนอนแล้ว ใช้แม่มได้จ้ะ แม่มได้ลูก ตาแม่มได้ ตาแม่มได้ เออ นี่ได้ น้องผิงอยากได้มื้อนั้นนะ นี่ละ
อันนี้ยายเพิ่นฝากมาให้
45,000 อยากได้อันนี้ละ เพิ่นอยากได้แต่ยังบ่ได้ซื้อให้เพิ่น ยังไป
หมอน หมอน
เออ นอนใช่ลูก คือบ่นอนโซฟาพู้น
ตามันมาดูสิ
<laughs> ตั้งชื่อหมอนในย่ามาให้ นี่หมอนนอนชีวิตนอนหัว นุ่มกับบ่เกิดได้ไหมอันนี้ แน่ แน่ แน่เคาะอะ ลำยองหาอยู่ตื่นนอนปะลุงเลย ลำยองสอง
แต่มันแบบคือนอนจังได๋
ลำยอง ลำยองสอง
คือเมื่อยแบบบอกบ่ถืกนะ ในท้องใส่คือแบบ
เป็นจังได อาการบอกบ่ถืก อาการนี่มีแนวป่วยบ่
อาการคือสิแบบว่ามันสิเจ็บท้อง ท้องลงท้องนะ แบบ
แบบเมื่อยๆ ง่อยบ่
เออ คือเฮาสิเจ็บท้องนะเฮา
แบบเพลียๆ บ่ ยังไอ้กล่องยังอยู่ไหน
เป็นหยังคือสิทานเลย เอ้ากล่องอันนั้นเด้ มามื้อนั้นว่าซื้อมื้อวันนั้น วันคริสต์มาสเป็นจังได๋ แบบก็เลยถามเจ้าว่าเจ้าเอาไปเลยบ่ ก็เลยแหละ ปีใหม่เพิ่นเอา
ครั้งแรกว่าสิบ่ได้เอาให้ครูนะ เพิ่นไปเห็นเอ้ยเซอร์ไอ้ต้าหิ้วขนมไปรถ เพิ่นก็เลยว่าน้องผิงก็อยากได้ขนมให้สาวครู บ่ได้ทั่วให้บ่นะ ซื้อไปห้าอันขนมนะ ห้าซบ ขนมแบบถุงหิ้วอะเด้ เด้ ให้สาวครูไก่ ให้แม่หอย สาวครูดี้ คุกกี้ ครูนาง
คุกกี้คือไผ
คุกกี้อยู่ห้องอนุบาล 1 ละ ที่สอนกับครูดี้นะ เราชื่อสาวคุกกี้ ຄູຍຸ້ຍກໍບໍ່ໄດ້ ຄູຫຼ້າກໍບໍ່ໄດ້ ຄູຫຼ້າກໍບໍ່ໄດ້ <laughs> ເຮົາໄດ້ເອົາສ່ຳທີ່ມີກ່ອນວ່າ.
ບໍ່ໄດ້ຫຍັງໃຫ້ເລີຍ ໄປກໍໝູ່ລົງມາແລ້ວ ຫົວໄປກະເບີກະເບວ ຊວນນຳມາ ແລ້ວກໍຊວນພາໄປຫານ້ອງໄປຫາໝໍ.
ແລ້ວເຮົາແລ່ນມາແຕ່ຂີ້ບາດແລ້ວ ປາຕີສະແລ່ນສະແລ່ນມາ.
ເອົ້າ ຂ້ອຍວ່າເພິ່ງເປີດປະຕູແລ້ວເດີ ແມ່ເອົານ້ອງໃຫ້ພໍ່ກ່ອນ ແຕ່ວ່າເຮົາຈະໄປເປີດປະຕູຍາມໃດ? ເປີດປະຕູແລ້ວກໍເສື້ອກັນຢູ່ ຍ່າງກໍບໍ່ໄດ້ແກ້ໄປເລີຍ ວ່າຍັງບໍ່ທັນນະ ຂ້າມທາງ.
ກົວຮູ້ໄດ້ລູກ.
ພໍລົງມາຫາມັນນີ້ ຄິດວ່າຢືນຖ່າຍຢູ່ລຸ່ມ. ຕາຕີຕະຫຼອດຂ້ອຍ
ມາຖາມແມ່ເຊີຢູ່ ເອົ້າ ບິວມາກັບໃຜນະ ຈັກ ເຮີ້ຍ ແມ່ນະ ບໍ່ຮູ້ ເພິ່ນວ່າ.
ບໍ່ ຖາມແມ່ແປັບໜຶ່ງວ່າ.
ເພິ່ນແບບຢ້ານ ຢ້ານບໍ່ທັນ ເລີຍກໍໄປກໍບໍ່ທັນຢູ່ດີ ເພາະວ່າໂຮງຮຽນເພິ່ນອະນຸບານ 2 ນະ ເດີນແບບເດ້ ເກາະແຂນກັນເດີນແບບ. ນ້ອງພີ
ເນາະ ແປັບດຽວໜຶ່ງ ແບບວ່າມັນ ອັນແບບການສະແດງຂອງເດັກໆນະ ມັນບໍ່ຫຼາຍເນາະ.
ເອີ ເພິ່ນຍັງແບບວ່າຫາຊິເຮັດຄົນລະສອງ ນ້ອງພິງກໍສອງ ອະນຸບານ 2 ອະນຸບານກໍສອງ ອະນຸບານ 2 ນະ ສະແດງສອງ.
ສອງເຮັດຫຍັງ?
ນ້ອງພິງນະຟ້ອນເພງອີ່ຫຍັງ ເພງອັນເຕົ່າອັນອອກລູກທາງຫຼັງອະໄດ ແລ້ວກໍເພງອັນຊິງກະເບວ ຟ້ອນ ເຈັດ ຊິງກະເບວ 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 ຊິງກະບອກ ຊິງກະເບວ. ເບິ່ງ ເຈັດ ເອີ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງແຍ່ກົ້ນລູກ ແຍ່ກົ້ນແມ່ກ່ອນ.
ມາອີກເດ້.
ແຍ່ກົ້ນເຈນນີ້ກ່ອນ. ຍັງລູກ ຍັງ ລຸກ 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 ອ່ະ ຈັບມືກັນ ຈັບມື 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 ຈັບມື. ສະບາຍດີກ່ອນ ສະບາຍດີແລ້ວບໍ່ນີ້ ສະບາຍດີປ້າລຸງແລ້ວບໍ່ນີ້ ລືມໄປແລ້ວນີ້ ທຸຈ້າແລ້ວບໍ່ນີ້. ຢ່າໄປດຶງເດີກະເປົາປ້າເດີ. ໄປ ໄປ ฉีກເດີໄປ.
ເອົາມາ ແມ່ມາ ເຈັດ ເຈັດ.
ຈອນໃນງານແຕ່ງບືນບໍ່? ກໍໄດ້.
ແຕ່ຜູ້ໃຫຍ່ນະ.
ເອີ ງານໄຫວເສຍເງິນ <laughs> ຂອງບໍ່ຕ້າກໍບໍ່ໄດ້ໄປ ອັນນະຂອງສາວສຸກກໍບໍ່ໄດ້ໄປ ຝາກໄວ້ນຳບໍ່ຕ້າ ໃຫ້ຝາກລາວບ້ານນີ້. ໄປຫຼິ້ນນຳແມ່ຕຸ້ຍ ແມ່ຕຸ້ຍບໍ່ໃຫ້ຂຶ້ນມາມື້ນະ ຢູ່ຮອດ 8 ໂມງພຸ້ນ.
ໂອ້ຍ ບິວ
ໃຊ້ບິວລູກ ໃຊ້ບິວເດ້ ໃສ່
ໄປພັງ.
ນີ້ເອື້ອຍ.
ເອົາປາກະປ໋ອງ. ເຮີ້ຍ ໄອ້ບິວບໍ່? ເບິ່ງເອື້ອຍ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ຢ່າເບິ່ງເອື້ອຍ ແນ່ ບິວ ເອີ້ນບິວດູລູກ.
ແມງກະເບືອເປັນໝູ່ລາສີ
ບິວ ອັນນ່າ ເຈນນີ້ປີຈັກເດືອນກໍ? ວັນທີ 19 ຜ່ານມາໄດ້ຈັກເດືອນ? ປີ 5 ເດືອນ. ເອື້ອຍບິວນີ້ເດືອນກຸມພາ ວັນທີ 21 ເດ້ເນາະ. ຄົບຮອບ 5 ປີບໍ່?
ເອີຍ ບິວຕົກ ຄະແນນລາວຕົກໄດ້ໝາກ 8 ເຄິ່ງ.
ຈະບໍ່ໄດ້ໝາກສູນຕິ? ປ່າ ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ໄປກ່ອນ.
ໄດ້ຍັງກິນນະເບິ່ງ.
ສະບາຍດີກ່ອນລູກ ສະບາຍດີ ທຸຈ້າກ່ອນລູກ ນີ້ ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າ ຈຸບມັນກ່ອນ ເຈນ ເຈນ ຈຸບ
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.
ໂອ້ຍ ບາຍບາຍກະ ໄປແລ້ວ.